สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่นะครับอานาทูเซตนะ สวัสดียินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันพุธที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมหกค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีชวด วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นวันอุบาท นะครับ ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะ ในดวงชะตา ถ้าวันนี้คุณไปไปได้ฤกษ์อะไรมาเนี่ยนะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะ ให้คุณโยนทิ้งไป นะครับ นะอย่าไปทำเลยนะ ไม่งั้นความชิบหายจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ให้คุณเนี่ยอยู่เฉยๆดีที่สุด สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลดีในดวงชะตา นะครับ จากอิทธิพลของดาวพระอังคารเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ดาวอังคารเริ่มดีมาตั้งแต่ประมาณปลาย ปลายเดือนที่ผ่านมานะ ในปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แล้วดาวอังคารเนี่ยจะดีไปถึงเนี่ย วันที่ ประมาณเก้า แปด นะ ประมาณนี้ แปด เก้า ตุลาคมยังดีอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นในดาวอังคารเนี่ยเป็นเป็นดาวเจริญภพต่างๆนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ การงานการเงิน นะครับ รวมถึงในเรื่องของความรักก็แล้วแต่นะครับ หลายคนก็ได้เงินมานะ อย่างเช่นชาวราศีตุล นะครับ ก็ได้เงินมานะ คนเกิดราศีเมษ ราศีพิจิกนะครับดวงชะตาคุณก็เริ่มดีขึ้นในระยะสั้น ช่วงนี้คุณทำอะไรก็รีบๆทำ นะครับก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ อย่างชาวราศีเมษเนี่ยนะ ที่อาจารย์ดูมา ราศีเมษเนี่ย มีได้เงินมาเฉยเลย แบงค์เขาจับให้จับยัดให้ นะดวงชะตาคนเราเนี่ยมันมีเกณฑ์การเป็นหนี้ นะครับเออชาวราศีเมษก็จะได้เงินบางคนก็ได้อาจจะในเรื่องของสินเชื่อ นะครับได้สินเชื่อมาประมาณหมื่นสองหมื่น นะก็ก็บอกอาจารย์มานะครับคือบางคนเนี่ยนะมาดูดวงกับอาจารย์ก็บอกว่าได้เงินแบงค์ เออได้เงินแบงค์มา แบงค์จับให้ นะครับแบงค์จับให้ก็ประมาณล้านกว่าบาทเอามาลงทุน ในการทำอะไรนะสร้างบ้านนู่นนี่นั่นร้านค้าอะไรก็ว่าไป นะครับเออเพราะดวงชะตาคนเราเนี่ยมันมีเกณฑ์การจะเป็นหนี้ไง นะครับจากอิทธิพลของดาวพระราหูกับดาวพระจันทร์เนี่ยถ้าสัมพันธ์ถึงในดวงชะตาของใครก็แล้วแต่เนี่ยดวงคุณเนี่ยมันมันมีเกณฑ์การที่จะเป็นหนี้ นะครับแต่การเป็นหนี้นั้นเนี่ยมันจะเป็นหนี้แบบไหนหนี้โดยการวางแผนนะครับในสิ่งที่ถูกต้อง นะเออหรือบางคนอาจ <laughs> บางคนเป็นหนี้ หนี้ไม่ถูกเลยหนี้ท่วมหัว นะมันไม่เหมือนกัน นะครับเออมันเป็นเคล็ดมันจะมีเคล็ดลับนะในดวงชะตาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับให้ นะครับสำหรับใครที่มาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยนะก็จะแนะนำในส่วนนี้ให้นะครับ โอเคในดวงชะตาสำหรับผู้ที่ฝันในแรมหกค่ำ ความฝันในแรมหกค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เชื่อบ่อได้ เชื่อไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายในดวงชะตา ต่อมาคนที่ มาพูดถึงใส่เสื้อผ้า ก่อน เสื้อผ้าชุดใหม่ในวันพุธนะครับมีสุขมาก สระหัวใหม่ในวัน พุธจะเป็นความนะตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับแต่เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถทาได้ นะทาไปเลยนะ โอเคมาถึงเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เซียมซี ประจำในวันนี้ได้ใบที่ แปดสิบสอง แปดสิบสองเนี่ยโชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับราบรื่น ราบรื่นดี นะความคิดหรือคุณคิดทำสิ่งใดก็สมหวังสมความปรารถนา นะครับเออก็ถือว่าดีนะสิ่งที่ท่านคาดหวังก็จะประสบผลความสำเร็จในด้านของความรักก็อยู่ดีมีสุข นะครับมีความสุขดีในดวงชะตาธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะประสบผลความสำเร็จ นะครับราบรื่นดีนะแต่ท่านก็ต้องรอบคอบนะรู้จักประมาณตนในเรื่องของการงานท่านจะได้งานทำ นะครับตามที่หวังเอาไว้ นะหางานทำได้นะครับในเรื่องของคะแนนสอบของท่านในวันนี้ก็ถือว่า ดีมากนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะในดวงชะตาโอเค มาถึงดูตามวันเกิดนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสี สีในวันนี้ที่ไม่ดีเลยก็คือสีชมพู นะครับ สีชมพูไม่ดีวันหนึ่ง นะ เพราะเป็นดวงรายวันนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีดำ สีส้มเป็นต้น สีดีสุดก็คือสีทนได้ <laughs> นี่ก็คือสีดำ สีดำ สีทองสำริด สีโกโก้นะ สีโกโก้ ออก accent <laughs> สีโกโก้ รองลงมาก็คือสี เหลือง สีขาว สีครีมได้นะครับ สีครีมไม่ครีมตัดเหล็กนะ เออ อัญมณีก็คือนิลนะครับ ก็ได้นะ ในดวงชะตา ทิศที่เป็นมงคลก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้นะครับ มาพูดถึงตามวันเกิดเนี่ยนะ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย อังคารเป็นกาลีสัญจร หนึ่งวัน ไม่ดีนะครับ ในดวงชะตา นะ คุณจะได้ยิน คุณจะรู้ในบทสวดของอาจารย์ก้าวหน้านะครับ มันจะมีคำว่ากาลีสัญจรอยู่ด้วยนะครับ แต่กำกับไปอยู่ในบทพระคาถานะในการเสริมแก้ดวงชะตา นะครับ กาลีไม่ดีเป็นสิ่งที่เสียไป นะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารชาวราศีเมษกับชาวลัคนาราศี พิจิกเนี่ยนะ วันนี้วันเดียวนะครับ ก็ระวังอุบัติอุบัติอุปสรรค มีดบาดกระดาษพาด นะ รถชน อุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ ก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับ เออ ถ้าใครทำเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยในวันเนี้ย ระวังให้ดีนะนะ เออ เดี๋ยวร่างกายคุณจะสึกหรอนะครับ แขนหายนิ้วหายเงี้ยนะ มีบาดแผลต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต่อมาคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยรวมถึงชาวชาวลัคนาราศีกุมด้วย นะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะ วันนี้เนี่ยนะครับ คุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดี หมายถึงคุณเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้ นะครับ ตรงกันข้ามคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้คุณห้ามเล่น มีแต่เสียกับเสีย นะครับ ในดวงชะตาตามเนี้ยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรค นะครับ เหนื่อยในเรื่องไหนล่ะ บางคนก็ในเรื่องงาน บางคนก็ในเรื่องเงิน บางคนก็เรื่องความรัก บางคนก็เรื่อง อะไรก็ไม่รู้นะ ของแต่ละคน นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะ คนเกิดในวันจันทร์เนี่ย คุณจะรับการสนับสนุน ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี นะครับ ได้พบมิตรที่ดีนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยนะครับ กับสังคม กับคนรอบข้างมากขึ้น มีโอกาสได้ทำสัญญาเอกสารต่างๆด้วย เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับถ้าดาวพุธในวันนี้อยู่ในภพที่ดียังไงก็ดี จะได้ในสิ่งนั้นนะครับในดวงชะตาของคุณ นะหมายถึงได้ในสิ่งนั้นมาเป็นบริวารก็ถือว่าดีแต่ถ้าอยู่ในภพที่เสียเสียแน่นอน นะครับระวังคนใกล้ชิดจะเป็นศัตรูหรือนำความเดือดร้อนมาให้คุณด้วยนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะมีอำนาจวาสนามีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะคุณก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยคุณจะมีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย นะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเครดิตคุณอาจจะได้รับเช็คมาสั่งจ่ายนะครับอาจจะเป็นดิวจะกี่วันกี่เดือนอะไรก็ว่ามาแต่คุณก็จะได้รับ เงินนั้นแน่นอนนะครับตามกำหนดในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ให้ระวังในเรื่องของด้านสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบโรคบางอย่างที่คุณคิดว่าหายไปแล้วมันก็จะมีเกณฑ์จะกลับมาอีก นะครับโรคเกี่ยวข้องกับกระดูก ปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ นะแพ้ความสวยนะเอออันนี้ก็แล้วแต่นะครับโอเคครบแล้วนะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยในวันนี้นะครับ ปรากฏการณ์เนี่ยผ่าดาว today ในวันนี้ วัน พุธ นะวันนี้ในเรื่องของดวงดาวเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไรมากมายอ๋อดาวเกตยังติดพิษสุนัขอยู่เกตก็ยังไม่ดีในวันนี้นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยวันนี้โดยภาพรวมเนี่ยในเรื่องการงานนะครับขอให้คุณขยันขันแข็งตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็มีความสุขกับมัน นะคุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาแต่ปัญหาให้คุณระวังในเรื่องของการเงินมันจะมีมรสุมบางอย่างเหมือนพัดเข้ามาทำให้การเงินคุณเนี่ยจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณ นะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะหรืออาจจะเป็นคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาคุณก็ได้ นะครับให้คุณผ่านมรสุมในช่วงระยะเวลานี้ ในวันนี้นะไปได้ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคุณอาจจะมีความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังหรือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตก็ได้นะในดวงชะตาคุณในด้านของ ความรักนะครับ โอเคมาดูถึงลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับอย่างที่บอกในเวลาดูดวงชะตาเนี่ยก็จะดูแบบเรื่อยๆนะ โทรไลน์มาดูดวงหรือจะโทร ทาง Facebook ก็ได้นะครับหรืออาจจะโทรมือถือมาก็ได้ เออระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีก็หอมปากหอมคอแล้ว นะครับไม่จำกัดไม่จำกัดคำถาม นะคุณจะถามเป็นร้อยข้อก็ตอบ แหมคนอะไรจะถามสักขนาดนั้นใช่ไหมมันก็จะอยู่ในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ เป็นไงเออมันก็อยู่ในนี้แหละไม่ไม่เกินนี้ นะครับถ้าถามนอกเรื่องก็ไม่ตอบนะ โอเคในดวงชะตานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษชาวราศีเมษในดาวอังคารกลุ่มรักคุณพุธเล็งเนี่ย คือให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจา นะครับ เกณฑ์ชะตาคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราศีเมษหรือชาวราศีตุลก็แล้วแต่นะครับ คุณจะมีศัตรูเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้จนถึงวันที่เก้าตุลาคม มีแน่ๆ ศัตรูจะในระดับไหนก็แล้วแต่ระดับเล็กน้อย นะเออเพราะในเรื่องของคำพูดต้องระวังให้มากนะครับ หรือระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายเกี่ยวข้องกับในช่องท้องของคุณด้วยเช่นกันนะ ในดวงวันนี้ดาวอังคารของคุณเป็นกาลีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยต้องระวังอุบัติเหตุนะ ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ อย่างที่บอกในด้านของการงานของดาวเสาร์วันนี้หมายถึงคุณจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าดีได้เงิน คือถ้ามีใครรับปากในเรื่องเงินเงินทองทองคุณนะคุณได้แน่นอนไม่ต้องห่วงหรอก นะครับ ตามกำหนดระยะเวลาก็ถือว่าดี ส่วนในเรื่องของความรักก็มีความสุขดีนะครับ ในวันนี้ดาวราหูเป็นศรีอยู่พบกันเงินได้เงิน สบายใจได้เราจะได้แบบไหนอะ <laughs> นะได้มาเป็นหนี้ทุกเออนะ โอเคนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศี พฤษภราศีพฤษภวันนี้คุณมีโชคลาภดีอยู่แล้ว นะครับ ดาวประจำตัวคุณก็ดี เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณแต่งตัวให้ดีเลย ให้ดูสวยดูหล่อดูเท่ นะครับ จะมีคนชมคุณนะ อยากเข้ามาพูดคุยก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี ความเสียหายนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณมากมายนักนะครับ ในดวงชะตา ในด้านของการงานก็สมัครงานได้งานไง ประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับ ระวังในเรื่องของคดีความไปด้วย นะ คนใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นศัตรูหรือนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ นะครับ ในดวงชะตา โอเคนะ เอาระวังจะป่วยไม่สบายนะ คุณมีเกณฑ์จะป่วย ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยวันนี้นะครับ คุณจะลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ได้ ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ บริวารช่วยเหลือสนับสนุน ในเรื่องของการงานให้กับคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี ในดวงชะตาของคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ย วันนี้ในเรื่องของ การงานมีปัญหามีเรื่องเสียหายต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็เหน็ดเหนื่อยในการหา นะครับ ก็ต้องใช้ความอดทนให้มาก ในดวงชะตาของคุณนะครับ ในเรื่องการเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสที่จะได้ นะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยแต่จะอาจจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาของแต่ละคนนะ ให้คุณระวังอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์โอ้ยเงินเข้า เออจะเป็นแบบไหนก็ได้ดีหมดอะ ในเรื่องงานก็มั่นคง นะครับก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จดี นะติดต่อกับต่างประเทศหรือแดนไกลก็เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ มีอะไรอีกไหมก็ดีนะไม่ได้ไม่อ๋อในเรื่องของเครดิตต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเครดิต ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ราศีกันเนี่ยดวงคุณนะครับ วันนี้เนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงต้องใช้ความอดทนความพยายามไม่มาก ในด้านของการเงินเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การรายจ่ายวันนี้คุณจะจ่ายเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะลงทุนทำอะไรก็ต้องคิดให้มากยิ่งขึ้นให้รอบคอบกว่าเดิม นะครับในวันนี้พวกคุณมีเกณฑ์การรายจ่าย ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยก็ถือว่าได้งาน นะครับเออก็ได้ได้เงินด้วยได้งานด้วย นะได้เงินได้งานเป็นบริวารก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับเดี๋ยวคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณวันนี้ นะครับดาวพุธก็ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในดวงชะตาของคุณ ดาวประจำตัวก็ดีแต่งตัวให้หล่อให้สวยเข้าไว้ นะครับนำพามาซึ่งเงินทองแต่ดาวการเงินวันนี้คุณเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะครับความรักก็อาจจะมีปากมีเสียงกันก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะชาวลัคนาราศี ตุลนะครับแต่ราศีตุลคุณมีโอกาสได้เงินนะ ยังมีเวลาอยู่ถึงวันที่เก้าเพราะฉะนั้นทำอะไรก็รีบๆทำนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพอริ นะครับคือหลังจากวันที่เก้าเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่ดีนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับเดี๋ยวดาวหลังวันที่เก้าดาวพักเข้าสู่ปุตตะก็จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเกิดขึ้น ในดวงชะตาของคุณ แต่ดาวพัก นะครับ <laughs> อาจจะอาจจะชะงักไปบ้างเออแต่ก็ยังอยู่ในภพที่ดีนะในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน นะครับแต่บอกได้เลยว่าประสบผลความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ราศีธนูวันนี้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับจะมีผลกำไรดอกผลเกิดขึ้นที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะ อันนี้งานบอกไปอย่างเนี่ยงานก็ถือว่าเป็นโชคลาภ นะครับคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้ด้วยเออก็ถือว่าดีนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรให้ระวังในเรื่องของคดีความ เจ็บป่วยไม่สบายจะมีปัญหา นะครับ การ เสี่ยงโชคการพนันก็พอที่จะมีลุ้นบ้าง นะครับ แต่ก็ไม่เยอะไม่ควรเยอะมากจนเกินไป ในดวงชะตาวันนี้คุณมีรายจ่ายเยอะ นะครับ จะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมในดวงของคุณเนี่ยนะครับ วันนี้ดาวประจำตัวคุณดี นะ วันนี้สามารถเสี่ยงโชคได้ เออ ก็เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ คุณจะมีโชคลาภ สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ นะ แต่ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม นะครับ การงานนั้นจะมีอุปสรรค มีเรื่องเสียหายในวันนี้ ในเรื่องงานของชาวราศี กุมนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ยังเป็นเกษตรอยู่ ก็ส่งผลในทิศทางที่ดี คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน นะครับ ผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมในเรื่องการเรื่องงานให้กับคุณ ด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องการเงินดาวการเงินเสียนะครับ เก็บเงินไม่อยู่ จ่ายแหลกเลยนะครับ ก็วางแผนในเรื่องของการเงินไว้นิดนึง นะครับ สุขก็เสียอีกก็ยิ่งจ่ายหนักเข้าไปใหญ่ <laughs> นะ เออ อดทนนะครับ ชาวลัคนาราศี มีนวันนี้คุณดีในเรื่องของงานนะ โอเคนะฮะ อันนี้ครบแล้ว สิบสอง ราศี เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่ง อ่า ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคนะครับ สามใบให้เลือกนะ ทำสมาธินะครับ ให้เวลาสิบวิ เริ่ม โอเค ครบแล้ว คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง วันนี้คุณได้ฟ้า The Moon นะครับ ในดวงชะตาให้คุณเชื่อมั่นในเส้นรางสังหรณ์ของคุณ วันนี้อารมณ์คุณเนี่ยอาจจะลึกลับซับซ้อน นะครับ ในการในด้านของการงานเนี่ยคุณอย่าวู่วามนะครับ พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี อาจจะมีคนมากลั่นแกล้งคุณในเรื่องของการงานก็ได้ การเงินระวังการถูกโกงเงินนะครับ ในด้านของความรักเนี่ยให้คุณมีสติ นะ บางคนก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนนะครับ อย่าหลงไหลมากจนเกินไปก็จะไม่เป็นผลดีนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง วันนี้คุณได้ฟ ไนท์ถือถ้วยนะครับ อัศวินถือถ้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาของคุณนะการติดต่อเจรจาต่างๆเนี่ยนะครับ จะนำพามาซึ่งความสำเร็จของคุณถือว่าดีนำเสนอโครงการหรือสินค้าต่างๆก็ดี มีคนให้ความเชื่อถือคุณนะครับ ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายได้มีผลกำไรที่ดีเข้ามา ความรักถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก และมีโอกาสในด้านของความรักด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม วันนี้คุณได้ครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ในดวงคุณเนี่ยนะในด้านของการงานนะครับดวงคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะครับสักช่วงหนึ่งนะในการที่จะบริหารจัดการการงานของคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น นะแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเข้าที่เข้าทางได้นะครับเพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ส่วนในด้านของการเงินนะให้ระวังอาจจะมีเรื่องเสียเงินโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ นะคุณเป็นคนที่ใช้เงินนะเป็นตัวตัดสินใจนะครับ ส่วนในด้านของความรักเนี่ยคนโสดก็มีโอกาสที่ได้พบคนรักคู่ครองอย่างไม่คาดคิด ไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะของคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศี ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับหรือใครที่จะบูชามหายันพระพุทธเจ้าหาพระองค์ เสริมดวงชะตาทั้งสิบสองราศีในด้านของโชคลาภ นะครับหนุนดวงให้เป็นมหารวย ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณเพื่อความเป็นสิริมงคลหรือถ้าใครจะบูชาดวงนะโมพุทธายะก็ได้ นะครับจากสถิติ ที่หลายคนนำไปบูชานะครับ มีโชคลาภกันทั้งนั้นเลยนะจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณ นะครับบางครั้งเนี่ยดวงคุณเนี่ย บุญเนี่ยอาจจะมีไม่มาก นะครับโชคลาภบุญคุณเนี่ยอาจจะขาดไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับสิ่งเหล่านี้นะมหายานก็จะเสริมในด้านของโชคลาภให้กับคุณนะฮะให้คุณประสบผลความสำเร็จได้โชคลาภนั้นไป นะถ้าคุณขาดไม่มากนะ <laughs> โอเคก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ